ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณกันก่อนนะคะ พลังงานของคุณใบแรกนะคะ ออกมาเป็นไพ่2เหรียญ ใบที่2นะคะ เป็นไพ่8ดาบนะคะ ใบที่3นะ เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ใบที่4นะคะ เป็นไพ่ The World ค่ะ ใบที่5นะคะ เป็นไพ่อัศวินไม้นะคะ และใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่ Devil นะคะ พลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม แล้วก็คนธาตุไฟนะคะ แล้วก็ราศีที่เจาะจงนะ มีแค่ราศีมังกรนะคะ ราศีเดียวเท่านั้นนะ มังกรแค่ราศีเดียวนะคะ ส่วนถ้าเป็นวันเกิดนะคะ ก็มีวันจันทร์และวันเสาร์นะคะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้แล้วนะคะ บีก็รู้สึกว่าจริงๆตัวของคุณเองนั้นนะคะ ก็เป็นคนที่รักคนยากนะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน เป็นคนที่เรียนรู้อะไรก็ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะคะ คือสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวของตัวเองก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่คุณสนใจนะคะ บางคนนะคะมีเซนส์ด้วยนะคะ บางคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ ตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าพลังงานของคุณเองอยู่ในจุดที่บางครั้ง คุณรู้สึกว่าคุณ ไม่มั่นใจว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่ คุณไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ หรือการกระทำของคุณที่ผ่านมานะคะ มันจะส่งผลดีต่อในอนาคตมากน้อยแค่ไหนนะคะ คุณเองก็ค่อนข้างมีความกังวลตรงนี้นะคะ พอสมควรเลยนะเวลานี้เลยนะ ซึ่งความกังวลเนี่ยค่ะ อาจจะอยู่มาประมาณ2สัปดาห์หรือว่า2เดือนแล้วนะคะก็ทำให้คุณเองบางทีอะค่ะ ก็ใจร้อนไปบ้างนะคะ สูญเสียความเป็นตัวเองไปบ้าง ทั้งที่จริงๆแล้วเป็นคนที่คิดอะไรนะคะ ละเอียดรอบคอบเสมอนะคะ บางคนเป็นคนที่มีชื่อเสียงหน้าตาทางสังคมค่อนข้างเยอะแล้วด้วยนะคะเป็นบุคคลสาธารณะประมาณนี้เนาะ เพราะว่าจากหน้าไพ่ก็คือค่อนข้างนะคะ ที่จะเป็นคนที่มีใครๆรู้จักเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าบางทีอะค่ะ มันมีอุปสรรคบางอย่างเข้ามาก็ทำให้คุณไขว้เขวไปได้เหมือนกันเนาะ หรือไม่อาจจะเป็นคำแบบคำคอมเมนต์นะคะ ต่างๆแบบนี้ค่ะ อาจทำให้คุณเองมีความรู้สึกว่า ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องคอมเมนต์กันแบบนั้นแบบนี้ ทั้งที่คุณเองก็ทำมาดีอะเนี่ยก็แอบมีความกังวลแบบนี้ด้วยนะคะว่าคุณเป็นบุคคลสาธารณะนะคะถ้าหากว่าใครไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะเนาะบีก็รู้สึกว่าคำติติงนะคะหรือว่าคำที่เขาพูด ที่ทำให้คุณนะคะรู้สึกว่ากระวนกระวายใจก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งหัวหน้างานประมาณนี้นะคะทำให้คุณเองรู้สึกว่าบางทีก็ทำเต็มที่แล้วนะทำไมถึงแบบว่าต้องพูดแรงขนาดนี้อ่ะก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะพลังงานหลักๆแล้วก็เด่นๆที่บีเห็นคือการที่คุณเอง ต่อให้จะมีอะไรเข้ามาแล้วก็มีการสูญเสียความเป็นตัวเองไปบ้างนะคะแต่ตัวของคุณนั้นก็ยังพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะเพราะคุณเองมีความรู้สึกว่าเมื่อคุณทำเต็มที่แล้วไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงนะคะถึงแม้บางครั้งอาจจะมีคำพูดมาทำให้คุณเองอึดอัดในใจไปบ้างแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณนะคะก็อยากที่จะผ่านทุกอย่างไปได้ ให้สำเร็จประมาณนี้เลยนะคะอยากผ่านทุกอย่างให้ได้สำเร็จตามที่ตัวเองตั้งเป้าหมายตั้งจิตตั้งใจเอาไว้นะคะ เราบางคนนะคะก็คือเกิดที่หนึ่งเติบโตอีกที่หนึ่งนะคะหรือว่าบางคนตอนนี้คือทำงานอยู่ต่างประเทศก็ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าพลังงานคือค่อนข้างหลากหลายนะคะแต่ที่แน่ๆล่ะคุณรู้ว่าตอนนี้คุณควรทำอะไรแล้วอะไรที่คุณควรที่จะหยุด อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะแล้วมาดูซิว่าไพ่นะคะอยากบอกอะไรกับคุณนะ ใจเจ็บนะคะ คุณน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งล่ะที่ก็รู้สึกว่ามันไม่สบายใจจริงๆอะนะคะ เสี่ยงโชคนะคะร่ำเรียน เดี๋ยวเปิดให้ครบก่อนนะสบายสบายนะคะ ครูใหญ่โอเคบางคนกำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่บางคนอาจเป็นคุณครูก็ได้นะคะ ระมัดระวังผลประโยชน์ล่อตาล่อใจด้วยนะ จริงๆอ่ะคุณเป็นคนเก่งอย่างที่บีพูดแหละว่าคุณเป็นคนเรียนรู้เร็วนะคะ คุณเป็นคนเรียนรู้เร็วคุณเป็นคนรักศักดิ์ศรีคุณเป็นคนที่เรียกว่า อะไรก็ตามนะคะที่คุณเองต้องการคุณจะคว้ามันเอามาไว้ให้ได้ต่อให้จะไม่มีใครสนับสนุนคุณแต่คุณเองก็จะเดินไปในสิ่งนั้นเพราะคุณเองเป็นคนที่ ชอบเสี่ยงนะคะชอบเสี่ยงตลอดนะคะรู้สึกว่ายิ่งเสี่ยงก็ยิ่งมองเห็นโอกาสเยอะมากขึ้นคุณเป็นคนประเภทนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกไพ่ก็เตือนก่อนเลยว่า ระมัดระวังสิ่งล่อลวง สิ่งล่อตาล่อใจนะคะ มันอาจทำให้คุณเองใจเจ็บหรือเสียใจได้ ให้ระมัดระวังคนที่จะเข้ามานะคะ ต่อหน้าดีแล้วก็ลับหลังอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมองใครอย่ามองด้านเดียวนะคะ มองให้ครบรอบด้านแล้วคุณเองจะรู้เท่าทันคนคนนั้นที่เข้ามานะคะ เพราะว่าตัวของคุณเองจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คุณก็มีดีในตัวของตัวเอง คุณเป็นคนที่เรียกว่าศึกษาอะไรก็ทะลุปลุกโปร่ง เพราะฉะนั้นเราเนี่ยคุณก็จะสามารถมองคนคนนั้นได้แบบทะลุปลุกโปร่งเหมือนกัน ถ้าหากว่าตัวของคุณเองนะคะ มองทุกอย่างด้วยใจที่เป็นกลางที่สุด เพราะบีรู้สึกว่าคนคนนี้ค่ะ เขาน่าจะนำผลประโยชน์บางอย่างเข้ามา แล้วทำให้คุณเองอ่ะบางครั้งมีความรู้สึกว่า บางครั้งทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันล่อตาล่อใจคุณมากๆ แล้วคุณเองก็แบบอาจจะอยู่ในจุดที่เหมือนกับว่าต้องการด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยถ้าหากมีอะไรเข้ามาแล้วมันดูผิดปกติมากๆจริงๆนะคะ ขอให้คุณพิจารณาแล้วถอยออกมาในทันที เพราะตัวของคุณอย่างที่บีบอกไปว่าคุณเป็นคนเฉลียวฉลาดนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนรู้ทันคน แต่เพียงแค่ว่าบางครั้งคนที่เข้ามาเขาอาจจะใช้ความใจอ่อนของคุณนะคะหรือว่าใช้บางอย่างที่คุณเองมีความรู้สึกว่าคุณกำลังปรารถนานะคะ เป็นจุดอ่อนในการเข้ามาหาคุณก็ได้ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่ตัวของคุณเองในตอนนี้นะคะ คุณกำลังทำนะคะ ทุกอย่างค่ะ มันจะผ่านไปได้แบบสบายๆนะคะ คุณไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องคิดมากอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ ทำให้เต็มที่นะคะ เพราะคุณเองเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง แล้วก็มีสิ่งที่คุณเองยึดถือเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณมองทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็เดินไปตาม ขั้นตอนก็แล้วกันนะ ขั้นตอน การวางแผนนะคะ ที่คุณนะคะ ตั้งอกตั้งใจในการทำว่าจะเดินไปถึงนะ จะทำแบบนี้นะคะ แล้วจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เมื่อคุณทำทุกอย่างไปตามขั้นตอนหรือว่าสเต็ปที่คุณวางเอาไว้นะคะ คุณก็จะสามารถทำให้ทุกๆอย่างนะคะ มันเกิดกลายเป็นจริง แล้วก็จะเป็นความสุขเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะขอดูเพิ่มอีกสักหน่อยนะคะ ภาระนะ พินาศนะคะ แล้วก็ใจดีจริงๆแล้วว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ไพ่ก็ย้ำในเรื่องของคนที่เข้ามาเราไม่หวังดีนะคะ คุณเองก็ต้องระมัดระวัง ถ้าไม่ระมัดระวังทุกๆอย่างมันอาจจะพังพินาศไปเลยก็ได้ค่ะ ทุกอย่างมันอาจจะสิ้นสุดเลยก็ได้นะคะ เพราะคุณน่ะจริงๆแล้วไปรู้สึกว่าการที่มันมีอะไรล่อตาล่อใจแล้วคุณจะหลงไปกับมันน่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณต้องการให้คนที่บ้านสบาย ต้องการให้คนข้างหลังนะคะสบายที่สุด แล้วคุณก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือทางลัดนะคะ อันเนี้ยมันคือสิ่งที่คุณนะคะ สามารถที่จะทำแล้วดูแลครอบครัวของคุณนะคะ ได้ดีมากขึ้นนะคะ คุณก็รู้สึกว่าโอเค อยากได้อยากมีประมาณนี้ แต่บีก็อยากจะบอกว่าเมื่อคุณมองทุกอย่าง ละเอียดรอบคอบแล้วคุณจะเห็นว่ามันควรที่จะเข้าไปหรือควรที่จะถอยออกมานะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่เตือนคุณนะคะ เพราะคุณเป็นคนทำอะไรเพื่อครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยการที่จะมีคนเข้ามาแล้วก็ใช้จุดอ่อนของคุณนะคะเป็นการหลอกลวงคุณน่ะบีก็รู้สึกว่าก็น่าจะมาจากประเด็นเหล่านี้นะคะ มาดูวันเกิดวันที่นะคะแล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะ คนที่เกิดวันพุธนะคะหรือคนที่เกิดวันที่20นะ คนที่เกิดวันที่13นะคะ คนที่เกิดราศีเมถุนนะคะหรือคนที่เกิดวันที่3คนที่เกิดวันจันทร์นะคะหรือคนที่เกิดวันที่19คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะหรือคนที่เกิดวันที่18ค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะมาดูกันนะว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะคะ56ค่ะ เลข0นะคะ เลข7ค่ะ50นะคะ และ40ค่ะ โอเคนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะเป็นกำลังใจให้นะสวัสดีค่ะ